สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วครับกับ อีซูซุเมโทรงามวงศ์วาน
พบกันอีกแล้วนะครับ
นะครับผมก็วันนี้จะพามารีวิวรถที่จะเตรียมส่งมอบอีกคันหนึ่ง
เป็นรุ่นไหนจุ๊บ อ่า
นะฮะคันนี้เป็น X Series ครับเป็น ตัว Cab โฟร์ แอล ดี เอ นะครับแต่ว่าเป็นตัวพิเศษก็คือเป็น
อ่าตัว
X Series นะฮะ
อ่าเป็นตัว X Series สี่ประตูตัวเตี้ย
ใช่
อ่าก็คือก่อนหน้านี้
นะฮะ
เราเคยทำคลิปนะฮะอ่า YouTube ที่เราลงมันจะเป็นตัว Space Cab
ใช่เป็นตัวแคป
ใช่ไหมที่ว่าของเราจะเรียกว่าตัว Speed
ใช่
อ่านั้นเราทำไปแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวสี่ประตูกัน
ครับผม
อ่า
ใช่นะฮะก็ หลักๆเลยนะฮะของ X Series เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเขาที่สุดเนี่ยก็คือต้องมีสเกิร์ตต้องมีลายแถบซิ่งนะฮะและกระจังหน้าเป็นสีดำนะฮะอันนี้ก็คือเด่นๆเลยนะครับ
อ่า มาพร้อมกับโลโก้
แล้วก็วันนี้มีของแต่งที่ ทำให้รถเนี่ย in trend ขึ้นหน่อยก็คือจะเป็นโลโก้ไทเทนะครับเป็นครอบโลโก้เข้าไปนะฮะเป็นงานของน้ากมลนะครับผม
อ่านะครับ อ่าคันนี้พิเศษเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเราไปแต่งอะไรที่ไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูที่ตัวรถก่อนดีกว่าอ่าว่าตัวนี้มันพิเศษยังไง
นะฮะ ใช่ใช่พี่รุต จ้ะ อ่ะนะฮะก็เบื้องต้นเนี่ย X Series ก็อ่าอย่างที่บอกก็คือมีสเกิร์ตนะฮะเป็น
อ่าตัวนี้ใช่ไหมจุ๊บอ่าตัวนี้
ใช่ใช่นะครับก็เป็นเป็นลาย
นะครับ
Kevlar แล้วก็คาดด้วยสีแดงนะครับพี่รุต
อ่า ก็จะดูแบบเฉียวนะดูคมๆหน่อย
นะ ใช่ให้ให้ให้อารมณ์ความสปอร์ตให้พี่รุตใช่
ความสปอร์ตนะโอเค
ใช่ นะฮะแล้วก็มาดูแก้มด้านข้าง
อ่า
X Series เอกลักษณ์ของเขาเลยถ้าไม่มีตัว
ตัว
X นี่ไม่ใช่ X Series แน่นอน
อ่าออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ต
ใช่
เป็นตัวนูน
ใช่ครับผมใช่
ตัวนูนนะครับ
นะฮะแล้วก็อ่ามาดู อ่า
ด้านท้ายไหมเอกลักษณ์ของตัว
ด้านท้ายครับ
X Series ต้องดูด้านท้ายด้วยเพราะว่าเวลาขับบนท้องถนนเนี่ย
ใช่
คือจริงๆต้องบอกว่ามันมันมันจะโดดเด่นมากนะครับก็คือจะเป็นสติกเกอร์
ใช่เป็นลายแถบซิ่งนะครับนี่
อ่าพร้อม ลายเส้นสีแดงนะครับมาพร้อมกับ
ใช่ แต่ อ่าโลโก้อีซูซุก็จะเป็นสีแดงด้วยนะครับแล้ว
อ่าอันนี้อันนี้เดี๋ยวจุ๊บบอกท่านผู้ชมหน่อยอันนี้คือ
อันนี้ก็คือจะเป็นอ่าในส่วนของโลโก้เมโทรนะครับก็คือแต่ละ
อ่า
dealer เขาก็จะมีโลโก้ของเขานะแต่ว่าของเมโทรเราเนี่ยเราเลือกให้เข้ากับรถนะครับก็คือเป็นในส่วนของอักษรนูนที่เป็นโครเมียมนะครับ
ให้ความหรูหรา
ใช่ให้ความหรูหรานะฮะ
นะครับ แล้วมันก็จะรับกับโลโก้ที่มาจากผู้ผลิตเลย
ใช่
นะครับอ่า
นะครับ ใช่ ด้านท้ายของเราก็เป็นไฟ L อ่า แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็มีสเกิร์ตให้นะครับ
อืม อ่าสเกิร์ตเนี่ย คือถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็นกันชนนะครับเราก็เอากันชนออกแล้วก็เราใส่เป็นสเกิร์ตด้านท้ายไป
ใช่ ใส่สเกิร์ตเพิ่มความสปอร์ตเข้าไป
อ่ามันก็จะรับกับด้านข้าง
ใช่
อ่านะครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็จะมี
ใช่
บริเวณเอ่อสเกิร์ตด้านข้างตัวนี้เพื่อให้รับจากด้านหลัง
ใช่เป็นชายรอบคันเลยนะครับ
อ่าชายด้านสวยครับตัวนี้
ใช่ ใช่ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูของแต่งเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่านะพี่
คือ อ่าดูด้านในดีกว่าอ่าเดี๋ยวให้
ครับ
จุ๊บเล่าให้ผู้ชมฟังเลยว่าตัวนี้มันสปอร์ตยังไงนะครับ
ครับผมก็ในส่วนของ X Series นะฮะความสปอร์ตนะครับเห็นได้ชัดเลยก็คือเราตกแต่งด้วยเป็น No Black นะฮะพร้อมกับค่าสีแดงนะครับที่เป็นสีเงา
อ่า
นะครับเพิ่มความสปอร์ตนะฮะแล้วก็ในส่วนของ detail ด้านในเนี่ยนะครับถ้าเห็นได้ว่าไอ้ตรงเส้นคาดคอนโซลนะฮะของเราเนี่ยจะเป็นแบบแดงและไล่ไปดำตรงกลาง
อ่านะครับ
นะพี่เลย
มาพร้อมกับเบาะผ้า
ใช่ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับก็จะเป็นสีอ่าดำตัดด้วยแดง
อ่า ตัดด้วยแดงคือให้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ต
นะครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับรับกับโลโก้แดงบริเวณพวงมาลัย
ใช่ ใช่
อ่านะครับ
ก็คือลูกค้าถามว่าทำไมต้องเป็นเบาะผ้านะครับคือรถสปอร์ตเนี่ยที่เห็นหน้าตามเบาะแต่งเบาะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นเบาะผ้านะพี่รุธ
อ่าใช่ใช่
นะฮะ นี่ ฮะเดี๋ยวให้พี่รุธลองนั่งดูนะครับคือ
นะครับ
อีซูซุตัวนี้ต้องบอกว่า
อ่ะ
อ่าออกแบบเบาะมาให้ในเรื่องของความโอบกระชับของร่างกาย
เป็นไง เออทำให้กับเออเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมันรับกับสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสาร
นะครับ ใช่นะครับ เนี่ยพี่รุธจะเห็นว่ามันมีเนี่ยปีกตรงเนี้ยนะครับ
ปีกด้านข้างนะ
ใช่เหมือนกับเบาะรถรถแข่ง นะครับเวลาขับเร็วๆสาดโค้งเร็วๆเนี่ยตัวพี่ไม่มีขยับแน่นอน
อ่า อ่า
นะครับ
นั่งสบายนั่งสบาย
ใช่นั่งสบายด้วย
ครับ
นะครับโอเคแล้วก็ตัวนี้ให้มากับจอขนาดเจ็ดนิ้ว
อ่า มีจอด้วยอ่าเจ็ดนิ้วนะครับ
นะครับผม นะต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะฮะลูกค้ายุคนี้ต้องต้องมี
ภายใน
ภายในนะครับด้านบนจะเป็นสีดำสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นอื่นเลยนะครับ
สีดำ อ่า ให้มันออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย
ใช่
นะครับ
นะครับ อ่ะเรามาถึงไฮไลท์ของวันนี้แล้วพี่รุธ การจัดทรงและโหลดเตี้ย
คันนี้ เราแต่งที่ไหน อ่านี่
วันนี้แต่งที่ไหนเอาดูโลโก้ก่อนเลย
ดูนี่เลยกล้องมากล้องมาดูโลโก้ก่อนเลย
ความการันตีการันตีฮะ ก็จะเป็น กมลการยางนะฮะเคเอ็ม
อ่ากำลังยังคือถ้าของแท้
Racing
ต้องได้ตัวนี้
ต้องมีสติกเกอร์นะครับ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเป็นแม็กลายไหนจุ๊บเดี๋ยวเราแจ้งแคมเปญสุดท้ายเลยว่าเราทำแคมเปญอยู่ที่ไหนคันนี้
โอเค อ่ะ กลับมาดูตัวล้อแม็กก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นเอ่อโปรเจกต์ M เค เอ็ม หก
เค เอ็ม หกอันนี้เป็นแบรนด์ของ
ครับ น้ากมลเองเลย
อ่าแบรนด์น้าเลยนะครับ
ใช่ตัวนี้นะน้ากมลบอกว่ารับประกันโครงสร้าง ด้วยนะฮะอ่าตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับผมแล้วก็มีอ่า รัดด้วยยางซูมแม็กนะครับ
ซูแม็กอ่า
นะฮะแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเน้นใช้งานอยากขอแบบแก้มหนาๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนี้นะต้องบอกว่ามันถ้าก้านดำขอบเงินเนี่ยกำลังมานะส่วนใหญ่เอาไปเอาไปใส่กับรถสีเงินสีดำมันเข้านะ
ใช่คือ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ชอบแนวนี้คือเขาชอบแบบอ่าสะอาดสะอ้านแล้วก็แบบว่าอ่าล้อเวลาโดนแสงมันวิบวับอะพี่นะครับมันก็ชอบ
อืม ครับ คันนี้เราโหลดอยู่ที่เท่าไหร่จุ๊บ
โหลดอ่าอันนี้โหลด
หน้าหนึ่ง
หลัง หลังสอง
หลังสองกำลังดีนะครับ
นะฮะ ใช่เพราะว่า
เพราะว่ายางเราเราเราไม่ได้ใส่เบอร์ไอ้นี่เล็กมากถูกไหม
ใช่ พอดีอันนี้ลูกค้า
อ่า เราใส่
request แบบใช้งานด้วยครับพี่ก็เลยโหลดไม่เยอะมาก
สองห้าห้าห้าศูนย์
ใช่
อ่าเน้นใช้งานนะครับ
นะฮะ ได้ก็ สำหรับตัวนี้พี่รุธเดี๋ยวฟังโปรโมชั่นจากปากผู้จัดการดีกว่า
อ่าคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ติดตาม
นะครับว่า
คลิปเราอยู่นะครับหรือติดตาม เอ่อ YouTube เราหรือเพจเราก็ดีนะคันนี้เราทำแคมเปญอยู่ที่ สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ไปเลย
คันนี้คันนี้ราคาเต็มเท่าไหร่นะพี่รุธ
รับรถไปเลยก่อนปีใหม่ คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่เอ่อแปดแสนหนึ่งหมื่นนะครับ สี่พัน บาท
แต่สี่หมื่นเก้าจบเอาไปใช้ของได้เลย
จบเลยใช่แต่ถ้าสีดำเพิ่ม เจ็ดพัน นะ
อ๋อได้
อ่าเดี๋ยวทีมงานเราจัดแบบนี้ให้ได้เลย
ใช่คือตอนนี้ X Series มีสองสีนะครับ
มีสองสี
มีสีขาว
ใช่
กับสีดำนะครับแล้วแต่คนชอบเลยตอนนี้
สีดำ ใช่
นะฮะ
นะครับ
โอเค
คือตัวนี้ต้องบอกคือเวลาขับเนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะ
ฮะ
แล้วเราโหลดเนี่ยโหลดแบบเนี้ยประมาณนี้กำลังดีแล้วล้อแต่งหน่อย
ค่ะ
สวยเลย
ฮะ
สี่หมื่นเก้าพัน
พร้อมแม็กโหลดจัดทรงเลือกได้นะครับผม
พร้อมแม็ก ร้านน้าเลย ร้านน้าด้วยนะครับเอารถไปขับช่วงก่อนปีใหม่ใครที่มองหารถอยู่นะครับ
ใช่ ฮะ ใช่นะครับใครจะมีรถทริปอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่านะครับ
ฝาก X Series ไว้ด้วยนะครับผม
ได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวฝากเพจของจุ๊บนะครับเดี๋ยวพี่ฝากเพจสาขาอ่า
ได้ ครับก็ ผมฝากเพจนะฮะขายอีซู บายจุ๊บจัดให้นะฮะแล้วก็ยังไงให้พี่รุธฝาก
ของผมก็จะเป็นในส่วนของเพจอีซูเมโทรงามวงวานนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเลยอีซูเมโทรงามวงวานนะครับยังไงวันนี้ก็จากลาไปก่อนแค่นี้เดี๋ยวยังไงติดตามคลิปหน้านะครับ
ใช่ นะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ